เข้าสู่บทที่ 3 นะครับ ฟิสิกส์นิวเคลียร์นั่นเองเรามาเริ่มที่หัวข้อที่ 1 นะครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ อันนี้เราให้เป็น ตัวนี้เป็นตัวอักษร ตัวนี้เป็นตัวของสัญลักษณ์ของธาตุนั่นเอง เช่นไฮโดรเจนเป็น H ฮีเลียม อันนี้ แคลเซียม แคลเซียม K โพแทสเซียมอะไรเงี้ยครับ เป็นสัญลักษณ์ของธาตุนั่นเองว่าธาตุนั้นเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็จะมีตัวห้อยฝั่งซ้ายตรงนี้จะมีตัวห้อยด้านบนแล้วก็ด้านล่าง นี่คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะ ตัวห้อยด้านบนตัวนี้ จะบ่งบอกถึงมวลอะตอมนะแล้วก็สัญลักษณ์ด้านล่างตัวนี้จะบ่งบอกถึงเลขอะตอม ซึ่งมันก็สามารถบ่งบอกอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ก็คือ สมมติว่าอันนี้เป็นธาตุใช่ไหมครับ แล้วก็บ่งบอกสัญลักษณ์ตัวข้างล่างเนี่ยมันคือบ่งบอกได้ถึงโปรตอนได้ด้วย ว่าธาตุนั้นเนี่ยมีโปรตอนเท่าไหร่นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็น สัญลักษณ์ด้านบนมวลอะตอมใช่ไหมครับ มันคือเป็นส่วนของโปรตอนบวกกับ นิวตรอนนั่นเอง สมมติว่าถ้าเป็น x 96 อะไรนี้ยกตัวอย่างนะครับ แปลว่าจำนวนโปรตอนเนี่ยจะมีเท่าไหร่ครับ ก็คือตามจำนวนด้านล่างก็คือ 9 แล้วก็ จำนวนนิวตรอนเท่าไหร่ มันคือโปรตอนบวกนิวตรอนได้เป็น 16 แต่ว่าโปรตอนเป็น 9แปลว่านิวตรอนก็ต้องมี 7 นั่นเอง ตัวนี้มันสามารถบ่งบอกได้เลย แล้วก็เราสามารถหาอิเล็กตรอนได้ไหม หาได้ นี่ครับ อะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้า ดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนจะเท่ากับจำนวนโปรตอนเลย ตัวนี้มันเป็นกลางไหมมันเป็นกลาง เพราะฉะนั้นแล้วจำนวนอิเล็กตรอนก็จะเท่ากับจำนวนโปรตอนคือเท่ากับ 9 ทีนี้อันนี้คือกรณีที่มันเป็นกลางใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็อาจจะเคยเห็นว่าตัวของ ธาตุเนี่ยมันมี เห็นเราเคยเห็นไงนะครับว่ามันมีบวกมีลบ2ลบ3ลบอย่างเงี้ยเช่น x 96 2บวกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับความหมายของมันก็คือว่ามีเหมือนเดิมโปรตอนก็คือ 9 นิวตรอนก็คือ 7 เหมือนเดิม แต่ว่าอิเล็กตรอนครับ ถ้ามันเป็นกลางมันจะมี 9 ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันเป็น 2 บวก ความหมายของมันก็คือว่าไม่ใช่ว่าบวก 2 เข้าไปเป็น 11 นะครับถ้าว่า 2 บวกก็คือว่ามันขาดอิเล็กตรอนอีก 2 ตัว แปลว่ามันก็ต้องมีเท่าไหร่ครับ มันก็ต้อง มี9ลบ2ก็คือ 7 ตัวนั่นเองคำว่า 2 บวก แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นลบอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ โปรตอนมี 9 นิวตรอนก็มี 7 แล้วก็อิเล็กตรอน ปกติมันจะมี 9 ใช่ไหมครับคำว่าลบก็คือว่ามันมีเพิ่มมา 1 ตัว ก็จะเป็น 10 ตัวนั่นเอง อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ เราไปดูตัวอย่างโจทย์นะครับ ตัวนี้ ธาตุ Cu จำนวนโปรตอนเมื่อกี้เราอย่าลืมนะครับ นี่เป็น X อันนี้เป็นโปรตอน อันนี้เป็นนิวตรอน คือเป็น P บวก N นั่นเอง หรือว่าเป็นนี่เป็น A อันนี้เป็น Z ใช่ไหมครับ ถ้ามีโปรตอนเป็น 29 นิวตรอน 29 แปลว่าอิเล็กตรอนจะมีค่าเท่ากับโปรตอนถ้ามันเป็นกลางใช่ไหมครับมันเท่ากับโปรตอนก็คือมี 29 เท่ากัน สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็เป็น Cu เป็นชื่อธาตุแล้วก็จำนวนโปรตอน 29 แล้วก็จำนวนนิวข้างบน แถบด้านบนคือโปรตอนบวกนิวตรอนใช่ไหมครับ บวกกันได้63 อันนี้คือการเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ เลขมวลก็คือเป็นด้านบนก็คือ 63 เลขอะตอมก็คือ 29นั่นเอง ต่อไป Cl คลอรีน มีจำนวน เลขอะตอมก็คือเป็นเลขด้านล่างใช่ไหมครับ เลขอะตอมก็คือเป็นเลขด้านล่างนั่นเอง ซึ่งมันบ่งบอกถึงจำนวนโปรตอน แปลว่าจำนวนโปรตอนก็จะมี 17 อิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนนะครับ เท่ากับ 17 เท่ากัน สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็จะเป็น Cl แล้วก็โปรตอน 17 แล้วก็เลขมวลมันคือโปรตอนบวกนิวตรอนก็คือเท่าไหร่ครับ 20 บวก 17 ก็คือ 37 เพราะฉะนั้นเลขมวลก็ต้องเป็น 37 นั่นเองครับ ต่อไปหัวข้อที่ 2 นะครับไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์ คำว่าไอโซก็คือมันมีอะไรที่มันเหมือนกันนั่นเอง ไอโซนก็คือเป็นเหมือนกัน เป็นอะไรที่มันเหมือนกัน ทีนี้ไอโซโทปมันคือธาตุที่มีเลขอะตอมเหมือนกัน เราจะโฟกัสคำว่าเลขอะตอมเหมือนกัน เลขอะตอมเหมือนกัน ซึ่งเลขอะตอมมันก็คือเป็น ถ้าเป็นด้านล่างคือเป็นสัญลักษณ์ของตัวนี้ เลขอะตอม เหมือนกันนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ไฮโดรเจนมี 3 ไอโซโทปก็คือไฮโดรเจน 1 1 ไฮโดรเจน 2 1 ไฮโดรเจน 3 1 ตัวนี้เราเห็นว่ามีด้านล่างเหมือนกัน ซึ่งด้านล่างมันคืออะไรครับ ด้านล่างเนี่ยมันคือจำนวนโปรตอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าไอโซโทปก็คือมีเลขอะตอมหรือว่ามีจำนวนโปรตอน มีจำนวนโปรตอนที่มันเท่ากันนั่นเอง ทีนี้เราก็จะมีหลักการจำนะครับ โปรตอนภาษาอังกฤษเราเขียนยังไงครับ โปรตอน P R O T O N เราจะเห็นว่ามีตัว P โปรตอนตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าคำว่าไอโซโทปเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ตัว P ตัวนี้ ก็คือจะมีโปรตอนที่มันเท่ากันนั่นเอง คาร์บอนก็มีคาร์บอน 12 คาร์บอน 13 คาร์บอน 14 นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้คาร์บอน 12 จะเสถียรมากกว่านั่นเองครับ อันนี้ไอโซโทปผ่านไปแล้ว ต่อไปไอโซโทนบ้าง ไอโซโทนเนี่ยมันคือธาตุที่มีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน จำนวนนิวตรอนเท่ากัน แต่ว่าโปรตอนต่างกัน นิวตรอนเท่ากัน นิวตรอนโปรตอนคือด้านล่าง ข้างบนจะเป็นโปรตอนบวกนิวตรอนใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าเราเอาแถบด้านบนกับด้านล่างลบกัน เราจะได้จำนวนนิวตรอนออกมานั่นเอง ทีนี้ลบกันได้ อันนี้ลบกันได้ 8 n เท่ากับ 8 ตัวนี้ n ก็เท่ากับ 8 นะครับที่จำนวนนิวตรอนเท่ากัน แปลว่าคาร์บอน 14 กับไนโตรเจน 15 เนี่ยก็จะมีเป็นไอโซโทนกันนั่นเอง หลักการจำนะครับ นิวตรอนมันขึ้นต้นด้วยตัว n แล้วมันก็จะสอดคล้องกับภาษาอังกฤษทับศัพท์คำว่าไอโซโทนเห็นไหมครับตัวนี้ไอโซโทนแล้วก็เลยจำว่าไอโซโทนเนี่ยมันเป็น n เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน อันนี้ก็เป็นหลักการจำนะครับ ต่อไปไอโซบาร์ก็คือเป็นธาตุที่มีเลขมวลเท่ากัน แต่ว่าเลขอะตอมต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นคาร์บอน 14 กับไนโตรเจน 14 ตัวนี้ครับ ตัวของด้านบนก็คือเป็นเลขมวลที่มันเท่ากันนั่นเอง ก็เลขมวลเท่ากันไอโซบาร์คำนวณตัวอย่างโจทย์ครับ ตัวอย่างที่ 157 ธาตุที่มีสัญลักษณ์เป็นโพแทสเซียม 40 19 มักจะถูกเรียกชื่อย่อว่าอะไร โพแทสเซียม 19 โพแทสเซียม 21 โพแทสเซียม 40 เป็นโพแทสเซียม 40 นะครับ เพราะว่าตัวของเลขมวลเลขอะตอมตัวนี้ มันจะบ่งบอกถึงว่าเป็นธาตุอะไร ฉะนั้นแล้วเหมือนกับคาร์บอนตัวนี้เห็นไหมครับว่าคาร์บอนถ้าอะไรที่เป็นคาร์บอนมันจะเป็นเลขมวลเป็น6เลขอะตอมเป็น 6 หมดเลย แต่ว่าเลขมวลต่างกัน แต่มันก็ยังเป็นคาร์บอนอยู่ฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นตัวนี้อาจจะมีโพแทสเซียมหลายค่ากว่านี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นแบบ เป็นสิ่งที่มันแตกต่างจากเพื่อนก็คือเป็นตัวของ เลขมวลนั่นเอง ก็คือเป็นโพแทสเซียม 40 ต่อไปตัวอย่างที่ 158 นะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับไอโซโทป 2 ไอโซโทปของธาตุชนิดเดียวกัน ไอโซโทปเมื่อกี้ มันคือ P มันคือโปรตอนใช่ไหมครับ จำนวนนิวคลีออนเท่ากัน มีเลขมวล โปรตอนมันอยู่ด้านล่าง มันคือเลขอะตอมนะครับ มีเลขอะตอม เท่ากัน ตอบข้อ 3 ครับ ต่อไปนะครับ mass spectrometer mass spectrometer เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ วิเคราะห์มวลอะตอมของไอโซโทปนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือ อันนี้จะเป็นรูปภาพจากตัวอย่างที่ 159 นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมัน เราจะมีตัวของ ไฮโดรเจน 1 1 2 1 แล้วก็ไฮโดรเจน 3 1 แล้วเราก็จะมาวัดว่า ตัวไหนคือไฮโดรเจน 1 1 ไฮโดรเจน 2 1 ไฮโดรเจน 3 1 นะครับ ก็จะเป็นเราก็จะมาใช้เครื่องมือตัวนี้นั่นเอง แต่เรามาดูสมการก่อนว่าทำไมมันถึงเป็นตัวนี้ได้นะครับ คือตัวนี้มันมีอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ทีนี้ ตัวเครื่องมือเนี่ยมันจะมีในส่วนของ B เป็นแม่เหล็กนะครับ มีแม่เหล็ก อันนี้จะมีทิศพุ่งลงนั่นเอง กากบาทนี้มีทิศพุ่งลงเนาะ ซึ่งก็จะให้ตัวของ ธาตุเนี่ยมีการเคลื่อนที่ลงมา มีการเคลื่อนที่ลงมาเนาะ แล้วเราลองใช้กดมือขวาดู ตัวนี้พุ่งลงแล้วก็เคลื่อนที่ลงมานะครับ นิ้วโป้ชี้ไปทางขวา แล้วก็เป็นประจุบวกนะครับ พวกนี้เป็นประจุบวก เพราะฉะนั้นก็จะ มีแรงไปทางขวานั่นเอง มันก็จะเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ ตัวนี้แรงมาทางขวา แรงมาทางขวา แล้วก็จะเกิดรัศมีการโคจร มีรัศมีการโคจร เราสามารถแยกได้ดังนี้ครับ จากตัวนี้แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง mv ยกกำลัง2ส่วน r จะมีค่าเท่ากับ แรงไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็น QVB ครับ V ตัด V ตัวนี้ จะได้ว่า เราย้าย R มาฝั่งนี้นะครับ R เท่ากับ mv ส่วนด้วย QB ถ้าเราควบคุมให้มันมีความเร็วเท่ากัน ควบคุมให้มีแม่เหล็กเท่ากัน แล้วก็ประจุเนี่ย เป็นประจุเดียวกัน นะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือเป็นมวลตัวนี้ อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นเลขมวล นะครับ เลขมวลต่างกันนั่นเอง แปลว่าตัวของรัศมีเนี่ยจะแปรผันตรงกับมวล ความหมายคือว่าถ้ารัศมีมันมาก แปลว่ามวลก็จะมาก ถ้าเราเอาตัวของธาตุ3ตัวนี้ เข้ามาในเครื่องนี้ใช่ไหมครับ เราก็แค่ลองมาดูว่ารัศมีตัวไหนมากกว่ากัน เรารู้มวลแน่นอนว่าอันนี้เป็นมวล เลขมวลคือ1เลขมวล2เลขมวล3เลขมวลมากมวลมาก ส่งผลทำให้รัศมีการเคลื่อนที่มากนั่นเอง ตัวนี้รัศมี อันนี้ต้องเป็น เลขมวล3เลขมวล2แล้วก็เลขมวล1อะไรเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นเครื่องมือ mass spectrometer นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่159เขาใช้ ไฮโดรเจน 112131แล้วก็ พบว่าได้สเปกตรัมของมวลไอโซโทปของไฮโดรเจน3เส้นบนแผ่นฟิล์มดังนี้ จงระบุชื่อไอโซโทปของธาตุในช่องว่าง ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นอิเล็กตรอน มันเคลื่อนที่มา ประจุของธาตุนะครับ มันเคลื่อนที่มาตกกับแผ่นฟิล์มมันก็เลยขึ้นเป็นขีดแบบนี้นั่นเอง แปลว่า R1 นะครับรัศมี สั้นที่สุดก็ต้องเป็น ไฮโดรเจน 1 1 เส้นที่ 2 ก็ต้องเป็นไฮโดรเจน 2 1 แล้วก็เส้น 3 ก็ต้องเป็นไฮโดรเจน 3 1 นั่นเอง จากรูปจงเขียนความสัมพันธ์ R ในเทอมของตัวแปร MVQB ก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็จะมาเป็นคำตอบ ในข้อที่ 2 นั่นเองครับ ต่อไป อนุภาคและธาตุกัมมันตรังสีที่เราควรรู้หัวข้อที่ 3 แล้วนะครับ เรามาดูสัญลักษณ์ชนิดของประจุแล้วก็มวลของรังสี ตัวนี้ เราจะ เริ่มที่อนุภาคแอลฟานะครับอนุภาคแอลฟาตัวย่อสัญลักษณ์ของมันคือเป็น แบบนี้เป็นแอลฟาเองสัญลักษณ์ก็คือเป็นฮีเลียม เป็นฮีเลียม 42 ฮีเลียม 42 ถ้ามันเป็นกลางใช่ไหมครับประจุของมันก็จะเป็นบวก 2นั่นเองเลขมวลของมันก็คือตัวนี้ครับเป็นเลขมวลก็คือ 4 AMU ต่อมานะครับรังสีบีตาสัญลักษณ์ของมันก็คือเป็นคล้ายๆตัว B แต่ว่ามีหางยาวนั่นเอง แล้วก็มีประจุ ก็คือเป็น อิเล็กตรอน0 ลบ 1ประจุลบ 1นั่นเองครับ มวลของมันก็มีน้อยมาก 0.00054 เลย 54 MU ถ้าเราเทียบกับอัลฟาก็คือเป็นครับน้อยกว่ากันมากๆนั่นเอง ต่อมารังสีแกมมานะครับเขียนคล้ายๆตัว Y เนาะ ไม่มีประจุแล้วก็ไม่มีมวลนั่นเอง เป็นแค่รังสีนั่นเองครับ ต่อมาครับโพซิตรอนหรือว่าเป็นอิเล็กตรอนบวกนั่นเองโพซิตรอนก็คล้ายๆเบต้าก็คือเป็นเบต้าบวก โพซิตรอน สัญลักษณ์ของมันก็คือเป็นอิเล็กตรอน0บวก1ประจุจะเป็นบวก1นั่นเอง แต่ว่ามวลของมันก็เป็นครับมีค่าเท่ากับเบต้าเลยแต่ว่าประจุจะตรงข้ามกันนั่นเองครับ ต่อมานิวตรอนนะครับ ก็สัญลักษณ์ก็คือตัว N ประจุก็คือ N 10สัญลักษณ์นิวเคลียร์ ก็คือไม่มีประจุแต่ว่ามีมวลนั่นเองมวลเป็น 1.0008 0087 แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรตอนนะครับ P เป็นไฮโดรเจน 11 ประจุบวก1ทีนี้เราก็จะมาดูสมบัติของมันนะครับเราจะพิจารณาแค่ แอลฟา บีตาแล้วก็แกมมานั่นเอง สมบัติแรกนะครับอำนาจการทะลุทะลวง ซึ่งตัวของแกมมาเนี่ยมีอำนาจการทะลุทะลวงได้มาก มากที่สุด อำนาจการทะลุทะลวงนะครับเรียกว่าเป็น แกมมามากกว่าเบต้าแล้วก็มากกว่าแอลฟานั่นเองตัวนี้เป็นตะกั่วนะครับเลดเป็นตะกั่ว ต่อมาเป็นมวล ลองเทียบมวลดูนะครับอะไรมากสุดแอลฟามากสุดแล้วก็ บีตาแล้วก็แกมมาแอลฟามากสุดแอลฟาแล้วก็บีตาแล้วก็แกมมา ต่อไปประจุ อะไรมีประจุอะไรบ้างประจุ ก็ตามนี้เลยนะครับแอลฟา มันเป็นฮีเลียม42เป็นประจุบวก2แล้วก็เบต้าประจุของมันจะเป็นลบ1แล้วก็แกมมาประจุของมันไม่มีประจุนั่นเอง แล้วก็เป็นอะไรเป็น อากาศทำให้อากาศแตกตัว ทำให้อากาศแตกตัว แอลฟานะครับทำให้อากาศแตกตัวมากกว่า แล้วก็แกมมาทำให้อากาศแตกตัวน้อยที่สุดนั่นเอง แล้วก็เป็น โอเค อันนี้ก็คือเป็นประจุแล้วก็เป็นกัมมันตภาพรังสีที่เราควรรู้นะครับเราไปตัวอย่างโจทย์กันเลยครับ ตัวอย่างที่ 160 นะครับอนุภาคแอลฟาคืออนุภาคที่ประกอบไปด้วยโปรตอน กี่ตัวแอลฟานะครับมันคือฮีเลียม 42 โปรตอนก็คือเป็นด้านล่างครับด้านล่างโปรตอน 2 ตัว นิวตรอนก็คือบนลบล่าง นิวตรอนก็ 2 ตัวเหมือนกัน สามารถเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ได้เป็นฮีเลียม 42 แบบนี้ มีประจุก็คือประจุอะไรครับประจุเป็นบวก 2 ตัวอย่างที่ 161 จง อันนี้เป็นทิศทางของการเปลี่ยนเบนรังสีเนื่องจากผลของสนามไฟฟ้าแล้วก็ให้เราเติมอักษรลงไป มีอะไรบ้างครับ มีแอลฟา แกมมามีแอลฟาเบต้าแล้วก็แกมมา แล้วก็แกมมาเอง ตัวนี้ มันเบนสนามไฟฟ้าใช่ไหมครับอันนี้เป็นอะไรครับเป็นสนามไฟฟ้าลบ แสดงว่าการที่มันจะเบนไปหาลบแปลว่า กัมมันตภาพรังสีนั้นจะต้องมีประจุเป็นบวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันที่มันเป็นบวกก็ต้องเป็นอันนี้ครับ อันนี้เป็นฮีเลียม 42 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น แกมเป็นแอลฟา แล้วก็เบต้าประจุของมันเป็น0 ลบ 1แปลว่า มันจะต้องเบนไปหาบวกก็เลยต้องเป็นเบต้าอันนี้แล้วก็ แกมมาไม่มีประจุเลยฉะนั้นแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนเบนกับสนามไฟฟ้านะครับตัวนี้ แล้วก็อำนาจการทะลุทะลวง ต่ำสุดก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นแอลฟา แล้วก็ ต่อมาก็ต้องเป็นเบต้าแล้วก็แกมมาอันนี้ ข้อที่ 2 จงเปรียบเทียบ ของรังสีเปรียบเทียบ มวล ก็ไก่ความสามารถที่ทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออน แอลฟาแล้วก็มากไปน้อยนะครับแล้วก็เบต้าแล้วก็เป็นแกมมา มวลก็คือเลขด้านบนนะครับ แอลฟามากสุดแล้วก็เบต้าแล้วก็ไม่มีมวลก็คือแกมมานั่นเอง ตัวอย่างที่ 162 จงพิจารณาข้อความแล้วก็นำตัวอักษรมาเติม ด้านหลังในช่อง ให้สอดคล้องกับชนิดของรังสี มีแอลฟากับแกมมา อำนาจทะลุทะลวงสูงที่สุดก็ต้องเป็นแกมมาแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่เบี่ยงเบนเพราะว่าเป็นไงครับ เพราะว่ามันไม่มีประจุก็ต้องเป็นแกมมาอีกเช่นเดียวกัน มีเส้นทางการเคลื่อนที่เป็นแนวโค้งเมื่อเคลื่อนที่ไปยังสนามแม่เหล็ก แปลว่ามันจะต้องมีประจุก็ต้องเป็นแอลฟา มีความสามารถทำให้แก๊สแตกตัวเป็นไอออนได้ดีก็ต้องเป็นแอลฟาเหมือนกัน ต่อไปหัวข้อที่ 4 ครับ สมการนิวเคลียร์ สมการนิวเคลียร์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ก็จะมี ธาตุนะครับได้มาเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าเป็น สารตั้งต้นได้มาเป็นผลิตภัณฑ์นั่นเอง ซึ่งก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเลขมวลกับเลขอะตอมจะต้องมีค่าเท่ากันนั่นเอง ความหมายคือว่าเลขมวลฝั่งซ้าย จะต้องเท่ากับฝั่งขวานะครับ เลขมวลก็คือเลขด้านบนนะครับ A ด้านบนฝั่งซ้ายจะเท่ากับฝั่งขวาต้องได้เท่ากันก็คือ A บวก C แล้วก็เลขอะตอม ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็ต้องเท่ากันนะครับ Z เท่ากับ B บวก D อย่างนี้ เรามาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่ 163 นิวเคลียสของเรเดียม 226 มีการสลายตัว ดังสมการข้างล่าง x คืออะไร เมื่อกี้อย่างที่บอกว่า เลขมวลกับเลขอะตอมซ้ายกับขวาต้องเท่ากันนั่นเอง อันนี้นะครับ แสดงว่า ฝั่งนี้ 88 อันนี้ 86 แปลว่า x จะต้องมีเลข อะตอมเป็น 2 มันถึงจะเท่ากับ 88 นั่นเอง แล้วก็เลขมวลขาดเท่าไหร่ครับ ขาด 4 แล้วอะไร 42 ก็ต้องเป็นฮีเลียม 42 นั่นเอง ฮีเลียม 42 มันคือ อนุภาคแอลฟานั่นเองครับ ตอบข้อ 4 ต่อไปตัวอย่างที่ 164 นะครับ อนุภาค x อันนี้เป็นไง ขาด ฝั่งขวาขาดอยู่ 2 สำหรับเลขอะตอม เลขมวลขาด 4เหมือนกันครับ 42 ก็ต้องเป็นฮีเลียม 42 มันก็คืออนุภาคแอลฟานั่นเองครับ ตอบข้อ 4